โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมไดมอนด์นะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่ในเว็บ idff Shop นะครับผมหรือ ID FreeFire Shop นั่นแหละนะครับผมนะเป็นเว็บเปิดใหม่นะครับผมนะวันนี้ผมเติมมาซะเยอะเลยนะครับ600 บาทนะครับผมนะเพื่อผมจะเอามาสุ่ม เกมสุ่มแบบไม่เกลือนะครับแบบไม่มีเกลือเลยแหละนะสองอันนี้นะครับผมนะมีเพชรแล้วก็สุ่ม ID สุ่มรหัสแบบไม่เกลือนะครับมันก็จะไม่มีเกลือเลยนะครับคนดูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมี 68 เพชรด้วยนะครับโอเคเลยนะครับก็สุ่มแบบไม่เกลือกับเพชรก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสุ่มแต่ละครั้งอันนี้ใช้ครั้งละ35เครดิตนะครับผมคนดูแล้วก็ถ้าได้ก็มี68ก็จะเป็น20 บาทนะครับผมนะใครดวงดีก็ได้นี้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูมันมีแค่อันนี้เพิ่มมาใหม่นะครับคนดูแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นประวัติคนที่ได้มั้ง ใช่หรือเปล่าใช่แหละนะเป็นคนที่ได้นะครับผมนะใครที่อยากสุ่มตามผมก็กดมาเลยนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคนะครับ สุ่มแบบไม่เกลือผมก็จะมาสุ่มในนี้แล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ขอ600ไลค์ละกันเอ้ยไม่ดีกว่าเยอะไปขอสัก300ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคเลย ก็เติมสุ่มวิธีการเติมก็ผมก็บอกในคลิปที่แล้วเลยนะครับสุ่ม เติมด้วยซองอั่งเปาก็กดมาที่เติมนะครับผมนะแล้วทุกคนก็สร้างซองอั่งเปามาแล้วคัดลอกแล้วก็มาวางใส่ตรงนี้นะครับโอเคเลยนะครับเกมสุ่ม ID ก็มี ID F มี ID เพิ่มมาใหม่นะครับผมนะ ID 7 ID 8 ID 9 ID 10 12 ประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากสุ่ม ID ก็มาสุ่มได้เลยนะครับโอเคนะครับเกมสุ่มของมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนมาใหม่ยังไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มของใหม่กันเลยครับผมเกมสุ่ม ID นะครับก็จะเป็นสุ่ม ID แล้วกันนะครับ ผมยังได้ปักธงว่ะไม่รู้อ่ะก็อยากได้หมดแหละมันได้อะไรขอให้ได้เท่านั้นแหละนะครับผมนะสุ่มแต่ละครั้งใช้ละทุยใช้ครั้งละ35เครดิตนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็อย่าลืมมากดไลค์คลิปนี้ให้ถึงประมาณสัก ผมขอประมาณสักเท่าไหร่ดีอะ ขอประมาณสัก300ไลค์แล้วกันนะครับก็หารเอาลบเอากับ300นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับผม เสียงดังไปหรือเปล่า ปึ๊บลดขออนุญาตลดก่อนปึ๊บโอเค โอ้รอบแรกมาได้68ก็ไม่คุ้มนะครับรอบแรกไม่คุ้มรอบแรกไม่คุ้มนะครับผมนะถ้าได้คุ้มก็คือแบบต้องได้เยอะๆนั่นแหละไม่ใช่ก็ได้พวก ID นะครับผมนะได้68เพชรมาก็ถือว่าได้อยู่นะครับโอเคเรามาสุ่มครั้งที่2เลยครับผม ไปครับ ปึ๊บนึกว่าจะ ID AK จะออกตั้งแต่รอบ2แล้วไม่ใช่นี่หว่าโอเคนะครับผมนะแล้วก็ใครที่ได้แบบได้อะไรนะครับก็ เดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับผมหนูคนดูผมไม่ให้หรอกทุกไอพวกนางโง่ทั้งหลายแหละไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก โอเคเรามาสุ่มกันต่อเลยครับผม มาสุ่มกันต่อปึ๊บ ปึ๊บ มันเหมือนจะออก AK แต่มันก็ไม่ออกว่ะคนดูเฮ้ย เราไปกันต่อ ปึ๊บขอให้ได้เถอะไม่อยากเสียตังค์เยอะแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห68เพชรอีกแล้ว ได้หลายรอบไปแล้วเนี่ยโอ้มันจะเกลือไปไหนวะคนดูเฮ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วนะ กดไป กดไปเถอะตอนนี้เหลือแค่460เครดิตแล้วนะครับคุณดู เอามันจะออกนี่โอ้โหนึกว่าจะออกโอ้ยเกินไปไหม มันจะไม่ออกเลยเหรอวะกดไป กดไปฮะกันดู ปึ๊บ AK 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 โอ้โห อีกนิดเดียวเฮ้ยได้แต่68เพชรว่ะ ผมเริ่มเบื่อแล้วว่ะคนดูตอนนี้เหลือ390เครดิตแล้วนะครับคนดู ก็ใครอยากสุ่มตามก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปเลยตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว600บาทมันจะไม่ได้ ID เลยเหรอวะ โอ้โห68เพชรอีกแล้วโอ้ยทุกคนเอ้ยกดไลค์ผมหน่อยดีทุกคนมันอยากได้ ID ปักธงว่ะ จะไปแบบหาแอคโซนอะไรเงี้ยว่าตัวเองมีปักธงอะไรเงี้ยโอ้ย AK ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สกา MP ก็ไม่ได้โอ้ กูเราเป็นศูนย์ตอนนี้เหลือ320เครดิตแล้วฮะคนดูกดไป ขอให้ได้เถอะขอให้ได้ขอให้ได้ ขอให้ได้ขอให้ได้ขอโอ้ มันจะไม่ได้จริงๆเหรอวะ โอ้กดไป กดไปไม่คิดอะไรแล้วกดไปขอให้ได้ก็พอ อึ๊บ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ว่ะ คนดูได้แต่68เพชรได้แต่เฮียเนี่ยได้แต่เฮียเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรครับคนดูกดต่อ กดต่อครับกดต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหไม่ได้ว่ะคนดูครับดูตอนนี้เครดิตผมมีแค่215เครดิตแล้วฮะคนดู ปึ๊บ มันจะออกหรือเปล่าวะเนี่ย AK โอ้โหไม่ออกว่ะ ยังไม่ออกคนดูยังไม่ออกยังไม่ออกตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเริ่มจะไม่ไหว เฮ้ย ตังกู โอ้ ทุกคนตอนนี้เครดิตผมเหลือ100กว่าแล้วนะครับคนดู มันยังไม่ได้หรอวะ600บาทเลยนะเฮ้ยโอ้ขอรีหน้าก่อนนะครับคนดูคือแบบมันจะออก AK ก็ไม่ออกเนี่ยแต่มันจะแบบ ไม่ออกแต่เพชรอะคนดูเอาง่ายๆปะเดี๋ยวไปเลยครับรอบนึงปึ๊บ จะได้เปล่าวะ ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ยินดีด้วยคุณได้รับ ID ท่าปักธง เฮ้ย บักว่าบักผมว่าบัก บักก็เปล่าวะ ไม่ใช่บักหรอกมั้ง ไม่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่ ต้องทำไงวะทักหาแอดเหรอ แล้วลงไปนี่ ก็น่าทักหาแอดกดเลยครับผมคนดู โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเพจ ID อะไรวะ ID Shot ใช่ ID FreeFire Shot นะครับผมคนดูนี่เลยก็ทำไมผมว่าแบบผมว่าแล้วทำไมมันออกง่ายนะครับก็ ID นี่2 เมษาก็นั่นแหละก็เป็น ID ใหม่นี่ตึงดีก็เป็น ID ใหม่นะครับไม่ใช่ดิเป็นแบบเว็บเปิดใหม่นะครับผมนะโอเคแล้วเราก็กดส่งข้อความเลยนะครับคุณดู ปึ๊บแล้วก็พิมพ์มาเลยครับผมว่าได้ ID ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับผม ได้ ID ได้ดีงับ รอจากนั้นเราก็ต้องรอแอดตอบนะครับผม รอแอดตอบก่อนนะครับผมคนดู เดี๋ยว รอแอดตอบก่อน แคปหน่อยค่ะแคปเราก็ต้องแคปไอ้นี่ไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปก่อนนะเดี๋ยวแคปอันไหนวะเดี๋ยวผมกลับไปหน้าแรกก่อน กลับไปหน้าแรกก่อนครับคนดู น่าจะแคปอันนี้แหละเราแคปเลยครับผม แคปปุ๊บโอเคทักหาแอดต่อ ใช่แหละแคปอันนี้แหละปุ๊บ เดี๋ยวรอก่อนครับโอเคแล้วก็กดส่งข้อความ โอเคนะครับแล้วกดส่งข้อความมาแล้วนะครับแล้วกดส่งรูปไปเลยครับผม โอเคนะครับพอเราเลือกรูปแล้วนะครับแล้วกดส่งเลยครับผมโอเคนะครับผมได้ดีครับผมโอเคนะครับตอนนี้แอดก็ตอบผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคนดูนี่ก็คือแอดคือแบบส่ง ID มาให้เลยนะครับยินดีด้วยนะคะ ID ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ให้คนดูไงครับผมคนดูโอเคนะครับก็ มันก็จะ บัตรไกน่าสามารถนำไปเติมได้ที่ตรงนี้เลยแล้วก็ใช่แหละนี่แล้วกดเข้าไปมันก็จะมาเด้งที่หน้านี้หรือเปล่าวะใช่มาเด้งที่หน้านี้นะครับผมคนดูโอเคนะครับก็ถ้าใครอยากสุ่มตามผมนะครับก็สามารถสุ่มได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมขอเข้า ID ก่อนนะครับว่าผมได้ปักธงนะครับผมก็จะไปแอคสาวในโซนด้วยโอเคนะครับผมคนดูเดี๋ยวเราไปแอคสาวในโซนไปพร้อมกันเลยครับผมไปเลย
ร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้ยคนดูมันได้จริงนะเว้ยคนดูมันไม่ได้โกหกนี่ปักธง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ดูเลยเนี่ยจะกดให้ดูเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มอสไม่ใช่อะไรเลยนะครับมันเป็นปักธงจริงๆเลยนะครับปักธงราคามูลค่า100,000 บาทแต่ผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ใช้แค่ 600 บาทเองนะครับใครอยากสุ่มก็ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปแอคโซนเอากดไปเลยซะงั้นโอเคครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะครับก็คือแบบเราจะไปแอคโซนแอคสาวอะไรเงี้ยนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็สามารถสุ่มที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเอาทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ดีทุกคนดูเดี๋ยวปักธงโชว์ก่อนปักธงโชว์ดูครับดูไว้ครับดูไว้นี่โอ้โหก็แบบปักธงก็ไม่ได้ลงมอดอะไรเนาะครับคนดูเฮ้ยดูเดี๋ยวปักธง นี่โคตรเฟี้ยวเลยคนดูดูดิโอ้ดูดิสาวๆก็จะมาหลงมาตืม ดูดิเอ้ยมีหมวกเอฟอยู่ข้างๆผมด้วยปักธงไปดีปักธงก็แบบ ก็หาแอคโซนแอคสาวอะไรเงี้ยมาได้ปักธงอะไรอย่างงี้หรองงดูดิสาวตืมเลยดูปักธงไว้ดีปักธงไว้ดีเอาขำหมอขำหมอเอายังไงอะปักธงใส่ดิปักธงใส่ไปดิปักธงใส่ไปดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิมาดิอะไรนะขออะไรนะไม่รู้เฮ้ยไอไก่เฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปไหมเกินไปเปล่าปักธงมาดินี่ไปแล้วคนดูไอ้เชี่ยแม่งโดนด่าไปแล้ว